สวัสดีค่ะ คุณครูวีณา มดตะน้อย สอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต1ค่ะ Hello student, welcome back to English class with teacher Vina. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูวีณาค่ะ Today we will learn about animals and their babies. วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ และลูกของสัตว์ต่างๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกชื่อสัตว์และลูกของสัตว์ต่างๆได้ 2. แต่งประโยคง่ายๆในบทเรียนได้ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆกันนะคะ คุณครูมีประโยคง่ายๆนะคะ ที่นักเรียนสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันมานำเสนอนะคะ ประโยคที่ 1 ค่ะ What's your favorite animals? What's your favorite animals? Favorite แปลว่าชื่นชอบ Animals แปลว่าสัตว์ค่ะ ประโยคที่ 2 นะคะ What animals do you like? What animals do you like? Animals แปลว่าสัตว์ like แปลว่าชอบ เด็กๆ คะ ทั้งสองประโยคนี้มีความหมายเหมือนกัน เด็กๆ พอตอบคุณครูได้ไหมคะว่า หมายความว่าอะไร เก่งมากค่ะ หมายความว่าสัตว์ที่คุณชอบคืออะไร สมมุติว่าเด็กๆชอบสุนัข จะแต่งประโยคว่าฉันชอบสุนัขได้อย่างไรคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ I like dogs. I like dogs. I แปลว่าฉันนะคะ like แปลว่าชอบ dogs แปลว่าสุนัข อย่าลืมเติม s ด้วยนะคะ ภาพต่อไปค่ะ What animals do you like? เป็นภาพช้างนะคะ elephant เด็กๆจะแต่งประโยคว่าฉันชอบช้างได้อย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยเลยนะคะ I like elephants. I like elephants. Very good. Number two ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพของแกะนั่นเองค่ะ จะแต่งประโยคว่าฉันชอบแกะได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ I like sheep. I like sheep. เอ๊ะเด็กๆสงสัยไหมเอ่ย คุณครูบอกว่า elephants ต้องเติม s แต่ทำไม sheep ถึงไม่เติม s คะ เพราะว่าอะไรคะ คิดออกแล้วค่ะ เพราะคำว่า sheep แกะตัวเดียว หรือแกะหลายตัวนะคะ มีรูปเดิมเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคว่า ฉันชอบวาฬและแมวค่ะ คราวนี้ 2 ตัวเลยนะคะ จะแต่งว่าอย่างไรดีคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกเฉลยเลยนะคะ I like whales and cats. I like whales and cats. Whale เติม s cat เติม s นะคะ แล้วเมื่อมีศัพท์ 2 ตัวนะคะ ให้นักเรียนใช้คำว่า a n d and ที่แปลว่าและในการเชื่อม 2 คำเข้าด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่ 3 ไปแล้วประโยคที่ 4 นะคะ คราวนี้มีสัตว์ถึง 3 ตัวค่ะ เด็กๆช่วยกันแต่งนะคะว่าจะแต่งว่าอย่างไรดี ตัวแรกนะคะ chicken ไก่ pig หมู และหนูแฮมสเตอร์นะคะ มาแต่งเลยค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มาดูเฉลยกันนะคะ I like chickens, pigs and hamsters. สังเกตนะคะ chickens คุณครูเติม s pigs เติม s ค่ะ hamsters เติม s นะคะ และเมื่อมีศัพท์หลายคำนักเรียนสังเกตดูดีๆค่ะ คุณครูจะใช้เครื่องหมายคอมมานะคะ ก็คือขีดด้านล่างแบบนี้นะคะ คอมมาในการคั่นแต่ละคำไว้ และตัวสุดท้ายเชื่อมด้วยคำว่า a n d and ที่แปลว่าและนั่นเองค่ะ โอเค Animals and their babies เรามาดูแม่และลูกๆของมันนะคะว่าแต่ละตัวนั้นมีชื่อศัพท์ว่าอย่างไรบ้าง ดูตัวแรกนะคะ แกะค่ะ sheep ลูกแกะ lamb lamb หมู pig ลูกหมู piglet piglet เป็ด duck ลูกเป็ด duckling duckling วัว cow ลูกวัว calf calf ต่อไปนะคะ แพะค่ะ goat ลูกแพะ kid kid นอกจากนี้นะคะ ลูกแพะ kid นี้ยังแปลว่าเด็กได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะม้า horse ลูกม้า foal foal แม่ไก่ hen ลูกไก่ chick chick ห่าน goose ลูกห่าน gosling gosling ต่อไปนะคะ ช้างค่ะ elephant ลูกช้าง calf calf สุนัข dog ลูกสุนัข puppy puppy เสือ tiger ลูกเสือ cub cub แมว cat ลูกแมว kitten Kitten เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ Where's my baby? Where แปลว่าที่ไหน My แปลว่าของฉัน baby แปลว่าลูก B A B Y baby baby แปลว่าเด็กทารกหรือแปลว่าลูกนั่นเองนะคะ มาช่วยกันตามหาลูกๆของมันแล้วว่าอยู่ไหนกันนะคะ มาดูตัวแรกเลยนะคะ goat ลูกของ goat คืออะไรคะ kid เก่งมากค่ะ Number two dog เอ๊ลูกของ dog คืออะไรเอ่ย puppy puppy Number three goose ลูกของ goose คืออะไรคะ gosling gosling ก๊อกก๊อกก๊อกใครหลับอยู่ตื่นได้แล้วค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ม้า horse ลูกของมันนะคะคือ foal foal ไปต่อเลยค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูให้แต่คำศัพท์มา เด็กๆก็ดูคำศัพท์แล้วช่วยบอกนะคะว่า Where's my baby? ลูกของมันคืออะไรคำที่หนึ่งนะคะ tiger ลูกของ tiger คืออะไรคะ ลูกของเสือค่ะ cub cub ต่อไปข้อ 2 ค่ะ dog สุนัข puppy puppy Number three cat cat ลูกแมวนะคะ kitten kitten Number four elephant ลูกของ elephant คืออะไรเอ่ย calf calf Number five hen ลูกของ hen คืออะไรคะ chick chick ก็คือลูกไก่นั่นเองค่ะ ต่อไป number six pig ลูกของหมูค่ะ piglet piglet เก่งมากค่ะ เด็กๆ อย่าลืมท่องคำว่า B A B Y baby ซึ่งแปลว่าลูกด้วยนะคะ Complete the sentences ต่อไปนะคะ เด็กๆ ช่วยกันทำประโยคให้สมบูรณ์นะครูให้รูปภาพ และให้ลูกของมันมาแล้ว ช่วยกันตามหาแม่ของมันให้หน่อยนะ ว่าคืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 A chick is a baby ลูกของ chick A chick ลูก chick คือลูกเจี๊ยบนะคะ ลูกไก่นั่นเอง is a baby chick คือลูกของอะไรคะคำตอบคือ hen นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ A kid is a baby kid คือลูกของอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ คือลูกของ goat นั่นเอง ต่อไป number three a foal is a baby foal แม่ของมันนะคะคืออะไรเอ่ย horse horse นั่นเองค่ะ ต่อไป number four a calf is a baby แม่ของ calf คืออะไรคะเอาแล้ว elephant นั่นเองค่ะ Number five a puppy is a baby puppy เป็นลูกของใครเอ่ย ตอบนะคะ Dog dog number six แล้วนะคะ ทันกันไหมเอ่ย A piglet is a baby piglet นะคะ เป็นลูกของใครคะ เก่งมากค่ะ เป็นลูกของ pig นั่นเอง นักเรียนสังเกตนะคะ เห็นไหมคะว่ามันมีคำศัพท์ที่คล้ายๆกัน ถ้าในการที่นักเรียนไม่รู้นักเรียนสามารถคาดเดาได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าภาษาอังกฤษ very easy ง่ายมากเลยค่ะ เด็กๆ ได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆนะคะ แล้วก็ได้ทดลองทำแบบฝึกหัดกันไปแล้ว นักเรียนก็มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น ต่อไปเป็นแบบทดสอบท้ายบทค่ะ เด็กๆ ก็จะมาทดลองทำกันนะคะ ว่านักเรียนมีความเข้าใจบทเรียนมากน้อยแค่ไหนนะคะ เช่นเดิมนะคะ คุณครูจะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังอย่างรวดเร็ว นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอนี้ แล้วก็สามารถคิดและเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดของนักเรียนได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 What's your favorite animal? สัตว์ที่คุณชื่นชอบตามรูปภาพนี้คืออะไรค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ A dot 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 is a baby hen เอ๊ตัวอะไรนะคะ คือ baby hen คือลูกของ hen นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ A puppy is a baby puppy เป็นลูกของตัวอะไรเอ่ย ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ A baby tiger is called C A L L E D call แปลว่าเรียก baby tiger ลูกของ tiger เรียกว่าอะไรคะ ใครจำไม่ได้นะคะ ให้ทำอย่างไรคะ ย้อนกลับไปดูคลิปตั้งแต่เริ่มต้นใหม่เลยนะคะ มีคำตอบค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 A baby pig is called a baby pig ลูกของ pig เรียกว่าอะไรนะ เอ ไปดูต่อเลยค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ Which one is correct? Which one ข้อใดนะคะ correct แปลว่าถูกต้องค่ะ ข้อใดถูกต้องระหว่างแม่กับลูกนะคะ ในตัวเลือกแต่ละตัวเลือกที่ครูให้มา เด็กๆก็ดูดีๆนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ Which one is not correct? Not แปลว่าอะไรคะเด็กๆ not แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าไม่ค่ะ เก่งมาก very good ต่อไปนะคะ ประโยคนี้ which one is not correct ข้อ 7 ข้อใดไม่ถูกต้อง เด็กๆก็อ่านโจทย์อย่างระมัดระวังนะคะ ซึ่งโจทย์ยาวนิดนึง แต่ว่าไม่ยากค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ My mother mother แปลว่าแม่ is a cow แม่ของฉันคือ cow คือวัว I am a เอ๊ะฉันเป็นตัวอะไรนะ ไม่ยากค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ A dot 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 is a foal's mother ตัวอะไรคะ ที่แม่ของโฟเป็นแม่ของโฟนะคะ ตัวอะไรคะ เป็นแม่ของโฟ ไปดูนะคะ F O A L ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ What animals do you like? ตามรูปภาพที่ให้มา คุณชอบสัตว์อะไรค่ะ จบแล้ว 10 ข้อเป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ very easy คุณครูเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ เมื่อจบแล้วนักเรียนสามารถดูเฉลยแบบทดสอบท้ายบทได้นะคะ แต่มีข้อแม้ว่าต้องทำให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยดูเฉลยค่ะ Every time ทุกเวลา everywhere ทุกที่ we can learn เราสามารถเรียนรู้ได้นะคะเด็กๆค่ะ